ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้นะครับท่านผู้ชม ช่องมาวิน Channel นะครับ พร้อมด้วยนะครับ หนุ่มอามคนเดิม ป้าต้อยคนมีเส้นนะครับ ก็ได้เดินทางมาที่บ้านลำโกนนะครับ เพื่อมาสักการะกราบไหว้ขอโชคขอลาภอยู่ที่ศาลนะครับ ศาลปู่ตาบ้านลำโกนนะครับท่านผู้ชม ศาลหม่องนี้ก็อยู่กลางป่านะครับ เพราะว่าผมเคยมากับหนุ่มอามอยู่เนาะครับ ศาลที่นี่หม่องนี้อยู่กลางป่า มามื้อนี้ยุงก็หลายครับ มื้อนี้มานำกันสามช่องนะครับ ไป เดี๋ยวไปพ้อทีมงานนำกันนะครับท่านผู้ชม ไปนะครับ ชมศาลปู่ตาบ้านลำโกน อ่ะ นี่ป้าต้อยกำลังสิไปเตรียมสิ่งของนะครับ กราบไหว้ สวัสดีครับหนุ่มอาม
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ครับ เสื้อสีดำเจ้าคือเป็นตายุงมักดีแท้
บ่ ไอ้ก็เลยมาเที่ยวนี้ก็จังซี่ล่ะ บ่ยุงมาหรอก ยุง มันแนมบ่เห็น
มันแนมบ่เห็น โอ้
บ่เห็นนะปุ๊บ มันหลบไปเลย
สิบ่ มันแล่นตามเลยบ่ สวัสดีครับป้าต้อย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะเนาะ กำลังสิเตรียมดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้ขอโชคขอลาภกับศาลปู่ตาก่อน
ครับ อ่ะ เดี๋ยวได้เตรียม ฝากเตรียมนะครับ เพราะว่ายุงหลายๆเลยครับท่านผู้ชม มันหน้าฝน เข้าป่าเข้าดงนี่ยุงหลาย มันกอย่อก็เอาบ่อยู่นะครับท่านผู้ชม
กอย่อบ่ได้ทัน
นี่ครับ ปู่ตาบ้านลำโกน
ที่บ้านโนนพัฒนาหรือบ้านน้ำโกน ก็ผมไม่ได้มาที่นี่มา คือเขาไปนั่งมันโดนแล้วนะครับวันนี้ก็ถือว่าขอโชคขอลาภ ร่วมมาเนี่ยแล้วร่วมมาเนี่ยตามจุดที่เราเคยไปเบิ่งนะครับผมเนาะเคยไปเบิ่งดูตามเบิ่งดูดูก็เบิ่งก็เดียวกันแหละนะครับผมนะครับ ไป บ่เสียเวลาไปเบิ่งเรียนดีกว่าได้ตัวไหนแบบไหนมาขอเป็นเลขตัวเดียวที่ตามนั่นเขา
ไปนะครับ เดี๋ยวไปเตรียมธูปเทียนกราบไหว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
นะครับผมจุดธูปเฮานะครับท่านผู้ชมนะ
มื้อนี้ก็มีข้ามหมากข้ามผู้หมากซี่ข้ามยาซี่กอก
ครับ
นะครับ แล้วก็ธูปเทียนดอกไม้น้ำส้มน้ำหวาน
เมื่อกี้นั่นขวดน้ำติง
เมื่อก่อนเห็นอยู่ท่านผู้ชม เมื่อกี้กำลังจะเตรียมของขวดน้ำติงข้างหน้าเนี่ย
มันเป็นหิวน้ำบ่
หิวน้ำแม่น ไอ้ยุ่งกับหลายเลยท่านผู้ชมไปหมดแล้วจะมีแต่ยุ่ง แต่ว่าณจุดตรงนี้นะครับท่านผู้ชมคือเอาตรงนะ ก็จะมีใครมาบ้างก็มีแต่พ่อทองแหล่นั้นมาเนาะเพราะส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้มานะครับที่นี่นะครับท่านผู้ชม
หลายงวดแล้วเนาะอามเนาะ
หลายงวดแล้วนะครับ
แต่ว่าเคยมาอยู่เทียนนึง
แม่นปลาต่อยมาอยู่เนาะ
ก็นานแล้วใช่ไหม
นานแล้วนะครับ
โดนแล้วค่ะ
มาครับผมนะครับ เดี๋ยวมาขอโชคขอลาภกันกับที่ศาลหอปู่ตานะครับผมนะ ของงวดวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ 2566 นี้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมนะไปะสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ตาบ้านลำโกนหรือว่าหม่องนี้เพิ่นเอิ้นศาล
ไปยังอยู่ข้างหลัง
ดอน
ตกใจ
ดอนปู่ตาแม่นบ่อาม
หอ
หอปู่ตา
ปู่ตา
บ้านลำโกนนะครับท่านผู้ชม มื้อนี้ลูกหลานช่องมาวิน Channel นุบามคนเดิมป้าต้อยคนมีเส้นก็ได้เดินทางมากราบไหว้สักการะบูชา
ครับ
มาขอคารวะปู่ตาเพื่อขอโชคขอลาภเลขท้ายรางวัลที่ 1ของงวดวันที่1กรกฎาคมพศ2566 เพื่อเป็นสะพานบุญเชื่อมไปให้กับ FC ทางบ้าน ที่กำลังรอคอยความหวังที่กำลังรอชมบารมีของปู่อยู่มื้อนี้ลูกหลานก็บ่ได้ขอหยังหลายก็สิขอเลขเสี่ยงทายธูปพร้อมด้วยเขย่าเซียมซี
ครับผม
ขอได้โปรดให้ปู่ให้โชคลาภลูกหลานเพื่อนำไปฝากไปตอน FC ทางบ้านสามโตตรงๆของงวดสิมาเด้อปู่เด้อให้ได้เข้าสามโตตรงๆ ให้ดังก้องปัตตภีทั่วโลกไปเลยเด้อปู่เด้อสาธุสาธุสาธุ
สาธุเลยมั้ย ไม่มากินไป
เดี๋ยวธูปขึ้นไปปักกระถางอยู่ด้านบนนะครับ เพราะว่า
เอ้า
อะไรอ่าน
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้ากันยางขึ้นมามากราบมาไหว้เนี่ยไม่ได้สังเกต วินเลขใส่เทียนดิ
เอา
ใส่
บ่เห็นเด้บ่ได้เบิ่ง
โอ้ใส่เทียนขึ้นโลนหลายแต่อามอยู่หันข้างล่าง
โอ้
มีแต่ไส้เทียนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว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 ไปปักถูกไปกลับออกมามาหามา
เดี๋ยว
ไปนะครับท่านผู้ชม
หา โอ้
ป้าใส่เทียนบ่ได้เบิ่งเด้อเมื่อกี้
ไส้เทียนนะครับ
สาธุ
คือไม่ได้ดูนานแล้ว ตะกี้เคยมีดิท่านผู้ชม ไส้เทียนไหมท่านผู้ชม
เออไส้เทียนเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขใส่เทียนได้
ไม่ได้สังเกตได้อ่าน
งามเอาเดี๋ยว
ไม่ได้สังเกตแม่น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 ท่านผู้ชมไม่ได้สังเกตนะครับเมื่อกี้ไม่ได้สังเกตเลยโอ้ป่าโลนโลนไหนเนี่ยอ่ะ
ใส่เทียนเต็มพื้นเลย
เมียนท่านผู้ชม
แสดงว่าปู่เพิ่นสิให้เนาะ
ครับจริง
คิดว่าปู่เพิ่นให้แท้เลย
ๆปังปังนะปูเด้อเตรียมที่กับเด็ก
สาธุสาธุเด้อผู้ลูกหลานมาถวายน้ำคำหมากคำผู้หมากซี่คำยาซี่กอกขอโชคขอลาภน้ำปูปังปังๆเด้อสามตัวตรง
โอ้ยยุ่งกัด
ไม่งุ่มความนะ
เนื้อง่วมบ่ง่วมกับไหน
ครั้งแรกครับผมนะครับ ได้มาหมายเลข6ครับ
หมายเลข6
6ครับ
ๆหมายเลข6นะครับท่านผู้ชม
6นะครับ
อ้าว6ทำไมไม่เก็บขึ้น
6แล้วอ่ะอันที่สองนะปูเด้อ
สาธุสามตัวตรงๆเด้อปู่เอ้ย
โอ้ยรับท่านพอดี แขนศอกรับท่าน หมายเลข2ครับ
หมายที่สองหมายเลข2ครับ
งุม
ไม้ที่สามออกมาแล้วครับ
เอา
<laughs> เงียบ
หมายเลข3
หมายเลขสาม
3ครับผม3ครับ
หมายเลข
623 923ครับ
ค่ะ
ไปเปล่าได้ยุ่งเหรอ
ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวไปดูกับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผมคือเบอร์เห็นกันนะท่านผู้ชมดี
ชมเดี๋ยวไปดูเลขไส้เทียนนะครับ นี่ครับหอเพันอยูสูงนะครับท่านผู้ชมผมตั้งโต๊ะอยู่ด้านล่างก็เลยได้ยืนกราบไหว้เอาเนาะครับนุ่มอามนี่ครับนุ่มอามมาเห็นเลขไส้เทียนอยู่นี่นะครับท่านผู้ชมนี่
ไปเนาะค่ะ
นี่ครับ
เทียนนี่เอาเห็นขึ้นบนนี้เดี๋ยวเอาวินนี่
เป็นศูนย์เอ้า
แล้วตัวนี้2เนี่ยนี่
ตัวท่าน
ตัวนี้เห็นแล้วก็ไปเห็นอีกจุดหนึ่งท่านผู้ชมตัวนี้เหมือนคล้าย2นะเนี่ยตรงนี้เลยแมนแล้วอีกจุดหนึ่งคือตัวนี้ นี่แหม
ท่านผู้ชม
เอาวิน
นี่แล้วเป็นศูนย์เป็นเกตหรือหนึ่งก็ได้นี่เป็นสาม
ใส่เทียนเนาะ
เออ
ตรงนี้เป็นสามก็ได้หรือว่าเป็นเก้า
เนาะ
นะครับท่านผู้ชม
เห็นหอด8พุ่นน่ะนี่ตัวน้อยนี่
เอ้า
นี่8
มีศูนย์
มุเจ้าเห็นมาเอา
เออตัวนี้เป็น8ก็ได้เนาะอามนี่
ดูระยะมุมเทิงนะ
มีศูนย์
มุมบน
มุมบน
มีศูนย์มีเจ็ดมีสาม
นี่ครับ
อยู่น้ำกันเลยเนาะ
แม่นอ่า
อ๋อแต่พ่อหนุ่มอามว่าเอ้าขึ้นเลขใส่เทียนไปหลายแต่
เลขใส่เทียนคือหลาย
เนาะค่ะท่านผู้ชม
โอ้เลขงามเลยอามเอ้าเลข03เลข1นี่มันไปตรงกับเลขอยู่เสาหลักกิโลป่ะอาม
แม่นมี3มี7มี
นะครับท่านผู้ชม
8มี0
ตรงนั้นก็คล้ายๆเลข2
ตรงนี้เลยนี่ตรงนี้เห็นเป็นเลข2นะครับนี่ครับจะบอกด้วยนี่ใบใหม่เป็น0นี่
นี่นะครับ
028 026
คล้ายๆเลข2นะครับท่านผู้ชม
ยังก็เป็นไปได้
เป็นยังคือว่ายังสั้นพอเห็นตัวนี้เป็นคลาย8มาอยู่นี่028 026บ่หูนะจินตนาการเล่ามือซื้อเกินไว้
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชม
นะครับนี่เห็นปะ
บ่แน่แล้วหมอ
โอ้ตอนเลขเศรษฐีมึงนี่เนาะเอาวิเนาะ
งามครับงาม
ท่านผู้ชมเนาะ
มันไปตรงกับอันเลขเสาหลักกิโลไอ้ของไอ้คุณแม่สถาพรนะ
มี0มี8มี7มี3
เดี๋ยวไปดูเลขทูบนะครับท่านผู้ชมเลขทูบยังไม่หมดนะครับ
ครับโอ้
เลขทูบเอ้า
จะคือไม่ไป
บัว
ยัง
เอาเลขทูบคือเป็นแวงๆแบบนี้เอาตัวแรกตัวที่2เลข2ชัดเจน
เดี๋ยวจะมึง
ตัวแรกนะครับท่านผู้ชม
ว่าสอสามก็เนาะ
เดี๋ยวนะครับผมขึ้นบันไดมาท่านผู้ชมตัวแรกก็คล้ายเลข2คล้ายเป็นเกตด้วยนะครับท่านผู้ชมตัวแรกเป็น22หรือว่าเกต2เดี๋ยวรอตัวที่3นะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาดูนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพาท่านผู้ชมดูรอบๆศาลก่อนนะครับซ้ำเลขใหม่เลขถูกนะครับได้อาม
เลขตรงๆเลยเอาวิน
อะไร
ถอยมาแม่
อาม
เอาวินเลขตุ้มทองกุมารเอาวินชัดๆเลยเอาวินชัดๆเลยโอ้ยเอาวินเอาวินบ่เห็นสิได้เอาวิน
ใส่
นี่ท่านผู้ชม
ตัวไหน
เลขตุ้มทองกุมาร
อุ้ย65บ่อามนี่
เห็นชัดๆเลยท่านผู้ชม
ชัดคักแท้65ได้อามนี่
เห็นไหมอาม6บ่อ่ะ65ท่านผู้ชม
65นะครับท่านผู้ชม
น้ำใครเป็น0แต่ว่า0กับ8เอา
เป็นหลักข้างหน้าที่อยู่ซ้ายมือครับท่านผู้ชมนั่นเป็น8หรือ0
โทษขอจับไปด้วยเห็นว่าวินเห็นว่า
แมนเห็นเป็น8หรือ0น่ะ
โอ้โห
065หรือ865
ถอยยังชัดเลยถอยท่านผู้ชมครับเลขน้องกุมารครับผม
โอ้เลขอยู่ทอง
ถ้าบ่865กับ065ท่านผู้ชมชัดเลยครับผมชัดเลย
เลขขึ้นอยู่ทองกุมารเนาะ
คนเก็บเห็นบ่เป็นแตกเลยหรือบ่
เนาะ
เอาวินเอาวินชัดๆเลยเอาวินท่านผู้ชมขนหัวลุกเลยวินบ่ได้มาขอโดนทีละขนหัวลุกเลยท่านผู้ชม โอ้ยอาวินขนลุกเลยท่านผู้ชมครับ โอ้อาต่อย
ก็เป็นความเชื่อ
เขาจะเอาน้ำแดงมาไหว้เขามาเปิดน้ำแดงให้กินนั่น
เอาคือบ่เปิด
เอา
เปิดน้ำแดงไหมเฮา
แม่นอยู่บ่เปิดที่กินได้บ่
เปิดน้ำแดงให้เพิ่นแน่เปิดน้ำแดงให้เพิ่นแน่
นะครับ
เฮ้ยบ่ได้เห็นง่ายๆนะ
นี่นะครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมนะครับ
ท่านผู้ชมคล้ายๆกับว่าหนุ่มอาร์มเพิ่นมีเซนส์นะครับ
เพิ่นสิให้โชคอีท่านผู้ชม
เพราะว่าเพิ่นอาจจะหิวน้ำนะครับท่านผู้ชม อาจจะหิวน้ำ
เออมีคนเอาน้ำมาถวายแต่บ่
บัดนี้ มีผู้เอาน้ำมาถวายแต่ว่าบ่เปิดฝาเพิ่นก็กินบ่ได้นะครับเอานะครับ ตามนั้นนะครับท่านผู้ชมก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม ตามนั้นนะครับ
ท่านผู้ชมเฮ้ยขนลุกเลยเอาวินเนาะขนลุกเลยเนาะ
โอ้ยขนลุกยาวเลย
โอ้ยท่านผู้ชมเบิ่งรอบกันนะนะ
โอ้ท่านผู้ชม ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขธูปเดี๋ยว
นี่ท่านผู้ชมเอ้ย
เดี๋ยวดูเลขยุ่งใหญ่ตามนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่คือหลังศาลเพิ่นนะครับท่านผู้ชม
เอ้า
ฮะ
เห็นเลขยักษ์ใหญ่
ใช่ล่ะ
นั่น เลขยักษ์ใหญ่
ยัง
เห็นเลขยักษ์ใหญ่
เอ้า
เทิง
โอ้นั่นนั่น
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลขยักษ์ใหญ่ เนี่ย
ยัง
เลขยักษ์ใหญ่แม่อามนั่นนั่นนั่น
นั่นบ่
13หรือ63
113 63ก็ได้นะ
แม่นเนี่ย
เอามัน
เนี่ย
ยังบ่เห็นเลย
โอ้นั่นนั่นเห็นปะนั่นนั่นนั่น
โอ้ยเดี๋ยว
อ๋อนี่ในกล่องอาต่อย
เออนี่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 อามนี่อยู่กองเอากับมีนี่เห็นมันเป็น63หรือ13เอ้า
63หรือ
คล้ายๆบ่ใจต่อยคล้ายๆ103เด้
เออมีศูนย์อยู่กลาง
เออ103หรือ603นะครับท่านผู้ชม
อ๋อ
เห็นไป
เห็นปะ
เห็นแล้วนี่เด้นี่เด้
อ่า
ท่านผู้ชมครับ ถ้าไม่13ก็63 603 103ครับผม
แม่นประมาณนั้น
โอ้ยงามคักอามนี่เลขยุ่ง
ยักษ์ใหญ่แต่ว่าอย่าลืมเด้อว่าเลขยักษ์ใหญ่มาแรงอยู่เด้
เลขยักษ์ใหญ่ เอ้าก็
ท่านผู้ชม
ประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม
ขนลุกเลย
ตามนั้นนะครับ
ตามนั้นแล้วค่ะ
โอ้ยปู่เอ้ยนี่ครับผมนี่ครับ
สาธุปู่เอ้ย
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่เอ้ยขอให้ปังๆตรงๆเด้องวดนี้
ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งเด็กถูกกันเด็กถูกเด็กเอาวินบอกที่มามันก็ไปซ่องดูหน่อยดิ
ทางใด
มองทางซ้ายมือ
โอ้
ตรงไหนโอ้ต้นตะเคียนบ่อาม
เคียนตาย
เอาเคยเข่าได้อาม
ไป
ไปแม่นไปเบิ่งผุนจังมาเบิ่งเลขธูปเนาะ
แม่นแม่นแม่นไปท่านผู้ชมนะครับ
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูที่ต้นตะเคียนต้นนั้นก่อน เพราะว่าเลขเคยเข้าอยู่นะครับท่านผู้ชมไปนะครับโน่นอยู่ต้องเดินเข้าไปอีกลึกนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าจำ
ไปเอาไปไปยางไปก็ได้ไอ้เบิ้งโดนเลยได้ผมเปิดมาได้มา
นี่ครับ ต้องเดินเข้าไปด้านในนะครับท่านผู้ชม
เห็นที่เป็นคนพกมือเบียด
เอาไปบักเหลือม
เฮ้ย เอา
ไอ้พักอยู่
โอ้ยตกใจแล้วเนาะเฮ้ย
ว่าบักเหลือม
โอ้ย
มาได้ของเลยเขาบ่ให้ท่วง
เอออย่าพาสั่นอามอย่าว่าจังสั่นฮะ
อันนี้มาจากไหนเนี่ยจะเบิ้งหินอันนี้
อืม
โอ้ยตาไล่ มันเป็นพูด
เว้ยกระแตกระลอกแล่นลงมาจากหันว่าหัน
น่ะ
เออแล่นเขาโพ่งนั่นแล้วว่าหัน
โอ้มันแดงเขาโค้งอันนี้ต้นตะเคียนด้วยนี่
เฮ้ย
อะไรหล่น
ฮะ
อะไรหล่น
โอ้ถ่วงต้นตะเคียนซื้อ
แค่ว่าหัน
นี่ต้นตะเคียนเนี่ย
อันนี้ต้นตะเคียน
เพราะว่าเคยเข้าไปส่องมันอยู่ต้นตะเคียนบ่ได้มาโดนบ่ได้มาโดนเนี่ย
เข้าไปอยู่บ่
เขาไปเบิ่งตัวนั้นเคยไปเบิ่งไหม
เพื่อเป็นเพื่อเป็นตะเคียน
ต้นตะเคียนยืนตายนะครับคุณผู้ชมนะ สูงไปหมดสูงหมดคนเลย
โอ้ย
ขอซองเด้อวินเพราะว่าขนลุกแน่เด้ขอซองจะหน่อยนะ
เห็นเลขบ่
เห็นนี่
เอ้ย
เอ้าอามคล้ายๆนะ
จับขา
หน้าคนยางนี่ นี่คล้ายๆหน้าคนอามมาเบิ่งในกล้องเอานี่
ไอ้หนาคนอยู่ใส่
นี่
เออคือจังผู้หญิงแท้
เห็นบ่นี่
นี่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 คือจังผู้หญิงเลยเนี่ย
เฮ้ย
นี่เห็นบ่นี่เป็นคนเลยนี่หน้าคนคักๆเลยนี่
เอาอีก
เห็นบ่
ท่านผู้ชมจริงๆ
เห็นไหมครับท่านผู้ชม
เนี่ย
แล้วมีตัวเลขด้วย มีตัวเลขอยู่ข้างล่าง 103 นี่
อุ้ย
103
เข้าไปบ้างเลยเข้าไปบ้างเลย
นี่เป็นรูปคนด้วยนี่ เห็นบ่อาม
จริงอุ้ยมาเดี๋ยวนี้
หน้าคน
น่าจะเจอแต่แปลกๆแต่มื้อนี้แหม
โอ้ยอาม
เดี๋ยวผมดูหน่อยดูหน่อย
เห็นเลขเห็นเป็นรูปคนเลยเด้นี่ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ ท่านผู้ชมเห็นไหม
โอ้อาวินอีหลีท่านอาวินท่านผู้ชมครับเจอเรื่องโอ้ยอาวินเลขของทั้งลางว่ำ
เห็นบ่เจ๊ต่อยเห็นบ่เห็นบ่นี่นี่นี่
ท่านผู้ชมจริงๆนะครับ
ซูมเขาเบิ่งนี่นี่เบิ่งยกกล้องนี่ก็ได้นี่เห็นบ่
อ๋ออาต่อยอาต่อย
โอ้ย
นี่ถึงเลขถึงคนหนาคนเลย
หน้าคนเด้นี่
ท่านผู้ชมครับ
ถ้าไม่ซูมกล้องเข้าไปใกล้ๆนี่จะไม่เห็นเลยครับท่านผู้ชม
โอ้อา
โอ้
เสียวเลย
อาวินอาวินเป็น60ซื่อๆเลย
60บ่
โอ้60 602หรือ603หรือไงหรือ607ท่านผู้ชมเหมือนคล้ายใบหน้าคนเลยครับผม เป็นรูปคนเลยครับ
แต่ว่าอยู่กล่องมาวินเห็นอย่างชัดเลย
โอ้ท่านผู้ชมเลยสาธุสาธุเด้อท่านผู้ชมครับอย่างชัดเลยครับผม
โอ้
ขนลุกท่านผู้ชมขนลุกครับ
สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนเลย
เห็นเป็นตัวใด003
602เนี่ยมึงได้นี่เนี่ย
เอาก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับยังยุ่งกับหลายเด้อามยุ่งกับหลายเด้
อุ้ยหลอกหักงู
ตอนนี้เนี่ยคือปัญหาบางนี้ละนั่นเด็ก
อืม
โอ้ยต่อกับเรา
ใช่ละ
ท่านผู้ชม
โอ้ยนี่ขาบงูเลยครับคุณผู้ชมนี่ เห็นไหมครับ เราขาบงูเลยครับนี่
ไปไปไป
ไป ไป ถอย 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 อ่ะ เดี๋ยวไปดูเลขธูปนะครับท่านผู้ชม ไป ไป หนุ่มอาร์ม หนุ่มอาร์มไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับ ป้าต้อยกับหนุ่มอาร์มเพิ่นไปส่องเบิ่งแล้วนะครับ ว่าธูปแตกตรงปลายเนาะครับท่านผู้ชม เห็นเป็น 720 หรือว่า 220 ที่ผมถ่ายท่านผู้ชมเบิ่งที่ช่วงนั้นไหม้บ่ทันเบิด ที่เห็นเป็นมี 220 โอ้ย 22 หรือว่า 72 นะครับ
สำหรับหอปู่ตา
นี่นะครับท่านผู้ชม เป็น 720 หรือว่า 220 ก็ได้ หรือว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนนะครับ แตกด้านข้างนะครับท่านผู้ชม ธูปแตก หรือว่าตัวแรกนี่จะเป็นเลข 3 หรือ 7 หรือท่านผู้ชมเห็นว่าเป็นตัวไหนครับ แต่สำหรับผมนี่เห็นเป็น 220 หรือ 720 นะครับท่านผู้ชม อ้าว ตามนั้นนะครับ ก็เป็นความเชื่อนะครับ ตามนั้นนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชม ก็จะได้กราบลาปู่ตาไปแล้วนะครับ ก็ขอกราบคารวะ ขอกราบลาปู่ตา เพื่อเดินทางไปที่อื่นต่อนะครับ ปู่ตา เดี๋ยวลูกหลานก็สิได้มาเยี่ยมมายามขอโชคลาภนำปู่ตาอีก สำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชม ผมก็จะได้กราบลาท่านผู้ชมทางบ้านไปนำนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยปังๆ กันทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ทำการงานสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เดินทางไกลๆก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องมาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิม ป้าต้อยคนมีเซนส์ อำพล Channel พ่อทองแหล่คนเดิม และป้าทิพย์ด้วยนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ